สวัสดีค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกัน หมูผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ แล้วก็ปลาทูทอด แจ่วน้ำปลาร้าเฮาใส่พริกป่นจ้ำปลาทูเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อข้าวเที่ยงเฮามื้อนี้ มีหยังให้กินดอก ผัดพริกแกงหมูกับหน่อไม้นี่ล่ะ สิปวดขาปวดแข้งแล้วก็บ่รู้จักกินไปก่อนล่ะเนาะ กินอิหยังก็กินไปให้มันหมุมมือหมุมเว้นไป พริกแกงหมูปลาทูทอด อร่อยอร่อยแซ่บๆเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้าวเที่ยงข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงก็เป็นข้าวสี่ทุ่มรอบดึกคันหิวบ่หิวก็บ่ต้องกิน ละ ส่ำนี้ล่ะ กินไป ยากหลายบ่ได้กินข้าวง่าย ลูกค้าก็มาบ่อยๆบ่อยๆพอได้อยู่มื้อนี้ ได้ขายก็บ่เหงาคันบ่ได้ขายก็เหงาเพิ่นว่าไก่ถืกพาก เหงาซอกงอกอยู่ นั่ง เบิ่งแต่ YouTube ไปแล้ว ไปหา คนหาหมู่หาพวกติคันบ่มีลูกค้าคันมีลูกค้าแหน่ก็บ่ได้ไปหาหมู่หาพวกติ ตอด LINE MAN อยู่มับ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  อืม ก็สิกินข้าวพักเที่ยงบ่ายละมั้งนี่ กินมันแล้วมื้อแล้ววันไป คือฝนสิมานี่แหมมืดตึ๊ดตื้อมา มืดครึ้มมาเลยพู้น ดำปื้อมา ขี้โงนขี้ฝ้าพู้นทางพู้นสิตกแล้วดำปื้อปื้อ ดำพึบมาทางพู้นแจ้งจ่างป่าง แจ้งกว่างจ่างป่างเว้าซื่อซื่อ มืดตึ๊ดมาเลย ทางพู้น มืดตึ๊ดตื๋อมา ต้นมะขามใหญ่เรา โอ้ ดำปื้อปื้อทางพู้น สงสัยสิตกแท้แน่นอนล่ะเด้อนะ ทางพี้แจ้งจ่างป่าง ลมวีวีแจ้งจ่างป่างโลด อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย